ปิดท้ายด้วยกุ้งแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยเพิ่มความหอมค่ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนค่ะ แขมาแล้ว เปิดคลิปขึ้นมากับพอครกเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะมาตำกุ้งสดให้กับลูกค้าค่ะ อันนี้ครกน้องเก่งตำพริกใส่แกงอ่อมนะคะ ก็เลยจะ ก็เลยเปื้อนพริกนิดนึงเนาะ ลูกค้าเอาไม่เผ็ดนะคะ พริกสามเม็ด แล้วก็กระเทียมค่ะ บางคนไม่ชอบกระเทียมไม่ใส่ก็ได้นะคะพี่ๆส้มตำเนาะ แต่ว่าน้องแขชอบกระเทียมนะคะ แล้วก็ดับคาวด้วยเนาะ เพราะว่าเราตำกุ้งสด ผงนัวนิดนึงค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ น้ำตาลออร์แกนิกค่ะ น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ มีพี่ๆหลายๆหลายๆท่านนะคะ สังเกต ทัพพีน้องแขเนาะ <laughs> สังเกตทัพพีแขเนาะค่ะ ผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชนเนาะ <laughs> ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวค่ะ ปลาร้านัวๆ น้ำปลานิดนึง เดี๋ยววันหลังแขจะมา cover cover ส้มตำยายเพิงเนาะ อันนี้วะเนาะค่ะพี่นัวนัว หอมปลาร้าเนาะค่ะ หอมมาก ตามด้วยเส้นมะละกอค่ะ อืม แซ่บมาก ปิดท้ายด้วยกุ้งแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยเพิ่มความหอมค่ะ อันนี้เราจะไม่ตำแล้วนะคะพี่ๆจะคนอย่างเดียวเนาะ เสร็จแล้วค่ะตำกุ้งสด นัวนัวปลาร้า สูตรครัวหน้าบ้าน อืม เสร็จแล้วจ้าตำกุ้งสดอร่อยๆจากครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ